สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 12 เมษายนนะครับ 20:30 น.เราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับก็ดูกลางวันนิดหนึ่งนะครับกลางวันก็เป็นการเด้งขึ้นไปนะครับแล้วก็ ไปติดโซนต้านนะครับก็ยังแกว่งรอข่าวอยู่นะ ล่าสุดนะครับอัปเดตไปตอน 20:28 นะครับ XAU แกว่งในกรอบ 2,400 2,390 นะครับคาดว่าจะเลือกทางตอน 3 ทุ่มนะ ตอนนี้ดอลลาร์แข็งค่ามากนะครับสำหรับคนที่วางแผนถอนเงินนะครับ เรทที่เป็นไปได้ก็ประมาณ 36.5 36.5 บาทเนาะ อันนี้ นะครับ ของคุณนกถามว่า stop loss 2,400 ใช่อยู่ไหมนะครับคืออยากรู้ว่าติด มีฐานะราคาไหนครับ นะฮะทีนี้เมื่อกลางวันเนี่ยคุณเลลาถามว่า sell ได้ไหมนะก็บอกว่า sell ใกล้ๆ 2,395 2,900 2,397 ไว้ นะครับถือดูข่าว 3 ทุ่ม นะครับกรณีคือย่อก็8 89 86นะครับถ้าหลุด82คือก็จะย่อลึก จริงๆเมื่อเช้าเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสจะย่อ นะครับแต่ว่า sentiment ของ XAU มันมีแรงซื้ออยู่ นะครับแต่ว่าถ้าเรา sell เราน่าจะ sell สั้นๆลงมานะครับแล้วก็ค่อยมาดูว่าคืนนี้ตัวเลขมันทางไหนนะ อีกประมาณ 20 กว่านาที นะครับเดี๋ยวเราดูกันว่า ตัวเลขจะประมาณไหนนะครับเมื่อเช้ามองว่ามันน่าจะย่อมาบ้าง แต่เมื่อกี้มันย่อนิดเดียวนะวันนี้เรามีอีเวนต์อะไรบ้าง นะครับ 3 ทุ่มนะครับตัวนี้นะ ก็ Impact เหมือนกันเนาะ ผมคิดว่าที่เขายังไม่ขึ้นไปเลยเนี่ยคาดว่าเขาจะรอข่าวนี้เหมือนกันเนาะ นะครับถ้ากรณีที่ตัวเลขมันออกมาสูงกว่าคาด ก็จะไปบวกกับดอลลาร์เนาะ XAU อาจจะย่อลงมาก่อน นะครับแต่ถ้ากรณีตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ย XAU จะวิ่งขึ้นไปเลยนะครับจริงๆแนวโน้มผมคิดว่า XAU มันน่าจะขึ้นต่อได้ น่าจะขึ้นต่อได้นะแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะพักรอข่าวอยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟล่าสุดกันนะครับ สำหรับคู่อื่นนะ สำหรับคู่อื่นตัว น้ำมันเนี่ยเดี๋ยวดูน้ำมันนิดนึงครับ ตัวน้ำมันเมื่อเช้าให้ buy ไปใช่ไหม นี่นะ buy 85 84นะครับ .75 stop loss 8375 แล้วก็เราถือดูบ่ายโมงใช่ไหมครับมันขึ้นมาอยู่นะแล้วก็ TP 86.25 นะครับก็ มันขึ้นอยู่นะครับก็เป็นไปได้อยู่ว่าเดี๋ยวค่ำนี้อาจจะขึ้นต่อยไต่ต่อ87นะ87 25 87.5 ครับ ต้าเดิมอยู่แถวไฮนี้ นะครับ US Oil นะ TP ทางนี้ครับ อันนี้ต้าน นะครับ ถ้าใคร buy มาเมื่อกลางวันหรือ buy มาวันที่แล้วเนี่ย ยังพอมาถึง TP ตรงนี้ได้เนาะ US Oil นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงครับ นะครับ ของคุณนกผมถามว่า มีสถานะราคาไหนใช่ไหมครับ sell ไว้ 97 นะครับ 95 ก็จริงๆมันแล้วแต่ละความเสี่ยงได้นะ ถ้ารับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นก็ เลื่อนไปก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้มันแล้วแต่รับความเสี่ยงได้แต่ละคนนะ คือ ที่พูดแบบนั้นเพราะว่าอันเนี้ย มันเป็น high ของ all time นะครับพอเป็น all time เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปไหนไกลก็ได้นะ คือตอนนี้ผมคิดว่ามันอาจจะแค่ย่อแค่นั้นเองเนาะ มันอาจแค่ย่อนะครับ เพราะว่าไปถึงโซนที่สำคัญเนี่ยตัวเลขกลมๆตัวเลขที่ 2,400 ใช่ไหมครับ มันอาจจะมีย่อ ทีนี้ถ้ากรณีว่ามันจะวิ่งขึ้นไปก็ได้ ถ้าจะ stop loss ตามที่ผมว่าใช่ไหม 2,405 มันโดนใกล้ๆ มันก็เสียหายน้อย อันนี้เราพูดถึงว่าเทรดสั้นๆนะครับ เมื่อกลางวันเนี่ยผมให้ sell สั้นๆตรงนี้ใช่ไหมนี่ พอ sell สั้นๆเนี่ยมันลงมาแล้วนะ มันลงมาแล้วก็ไม่เยอะแต่ว่า ตอนนี้เหมือนแกว่งข้างๆใช่ไหมคือเดี๋ยวพอผ่าน high มันก็ขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่ผ่านมันก็จะย่อ ตอนนี้ประเด็นก็คือว่า มันเหมือนจะขึ้นอยู่ใช่ไหม แต่ดอลลาร์มันก็แข็งอยู่ไง นะครับ แต่ว่าสังเกตว่าตอนเนี้ย มันมีประเด็นไอ้สงครามด้วยใช่ไหม war เนี่ย ทองคำมันแรงซื้ออาจจะมา แต่ว่าพอมันเป็นตัวเลขที่ในสำคัญตรง 2,400 เนี่ย ระวังแรงขายนะครับ มันอาจจะเป็นขายเพื่อจะขึ้นไปใหม่ก็ได้ แต่ โดยส่วนใหญ่ถ้าไปส่วนพวกนี้มันจะมีอาจจะมีคนขายนึกออกไหม นะครับทีนี้เมื่อกี้บอกดอลลาร์มันแข็งอยู่ใช่ไหมดอลลาร์มันก็ยังแข็งค่าอยู่เนี่ย XAU อาจจะยังขึ้นไม่ไหว ซึ่ง เดี๋ยวเราพอเรามีข่าวเนี่ย เดี๋ยวเราดูข่าวออกนะครับ พอข่าวออกเนี่ยตัวเลขชัดเจนเนี่ยเราประเมินอีกทีนะครับ แต่เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะ คือมันจ่อๆเหมือนจะขึ้นอยู่ นะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่นะ เพราะว่า คล้ายๆแบบนี้นะฮะมันเหมือนจะจ่อจะขึ้นอยู่สุดท้ายไม่ขึ้นก็เทลงมา ตรงนี้เดี๋ยวถ้าเทลงมาก็ลงได้เหมือนกันนะ ลองดูแล้วกันนะครับ แนวโน้มมันขึ้นก็จริง แต่ว่า พอมาถึงตรงเนี้ย มันเป็นตัวเลขนี้สำคัญก็อาจจะมีแรงขายให้ระวังไว้ นะครับ เดี๋ยวคนไม่มีนะจะรอดูข่าวออกก็ได้นะ เอาเป็นว่าไอเดีย XAU ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ